ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาทำขนมปังปิ้งทานคู่กับกะเพรากัน ขนมปังปิ้งทานคู่กับกะเพราไข่ดาว ขนมปังปิ้งอยู่ในเตาแบบนี้ มีขนมปังโฮลวีตที่ยังเหลืออยู่ด้วยครับ ขนมปังโฮลวีตจากเตา ขนมปังโฮลวีตก็ปิ้งได้แบบง่ายๆ ขนมปังปิ้งมาแล้ว ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ